กันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามมีเหตุการณ์น่าสลดใจเกิดขึ้น ที่บอกว่าเศร้าใจเพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าเด็กที่เป็นลูกค่ะ ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจริงๆเลิกกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าฝ่ายชายมาง้อขอคืนดีแต่คุยไม่ลงตัว เอามีดปาดคอผู้หญิงและพยายามปาดคอตัวเองตายตาม แต่กู้ภัยเข้าพื้นที่ไปได้ก่อนพักสักครู่ค่ะ
ของพวกเนี้ยไปซื้อมาจากไหน
ก็ช็อปที่ Shopee ไง
ลดใหญ่มาก
ถูกสุดแห่งปี โค้ดส่วนลด สองพัน โค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ซื้อเลยที่
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลหอมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นปาก พิเศษช่วงแนะนำซื้อขนาด เจ็ดสิบ กรัม แถมฟรีในกล่องขนาด สิบห้ากรัม หรือซื้อขนาด สามสิบ กรัม แถมฟรีในกล่องขนาด ห้ากรัม วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Air Cabin ตู้แอร์มาตรฐานญี่ปุ่นช่วยลดฝุ่น พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา สอง ปี ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า Air Cabin
ถ้าหมอบอก ทำได้แค่ไหนเราก็จะสู้แค่นั้นถึงเปอร์เซ็นต์มันจะไม่มีเราก็จะสู้ ความหวังของแม่ทุกคนก็น่าจะคิดว่า ถ้าลูกคลอดออกมาครบสามสิบสองประการเนี่ยคือดีที่สุดหวังให้เขาแข็งแรง แค่นั้น
และมีวันต่อไป
อมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรโค้งสุดท้าย ชิงความเป็นหนึ่งค้นหาคู่ชิงแชมป์มวยรอบรุ่น หนึ่งร้อยหก ปอนด์ระหว่างเพชรประภาพรสอเดชพันธ์ปะทะชายสี่โชติบางแสนลดบทนายกเอท่าสาราปะทะเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินรับชมพร้อมกันทั่วประเทศวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ถ่ายทอดสดสนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
การแข่งขันรอบ Reality Challenge ได้บทสรุปไปเรียบร้อยแล้ว แต่ใครจะเป็น สิบสอง คนสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบ Real Chance
ยากมากกับการที่ต้องคัดคนที่มีความสามารถหลากหลายขนาดนี้
กับโอกาสที่จะได้ทำงานจริง ลงสนามจริง และได้ออกอากาศจริง เตรียมลุ้นกันให้ดีใน The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by S Cola
แม่ทุ่มเท พร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง ใหม่ Enfagrow Enfinitas สาม สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรร ใหม่ Enfagrow Enfinitas สาม ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค
เปลี่ยนยางที่คอกพิทลุ้นโชคมูลค่ากว่า หก ล้านบาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิท
โปรลับ
รับส่วนลด สองพัน บาท เมื่อเปลี่ยนยางบริดจสโตนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิท
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว หกสิบ ดีกรีน้ำแร่ธรรมชาติจากน้ำพุร้อนที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล ป๊อปนาว happy กับพัฟกรุบกรอบเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้น happy แฮปป๊อปนาว
ตามมาแล้วก็เรียกผู้หญิงน้องผมเนี่ยออกไปผู้ชายมันก็เอามีดออกมาที่มันพกมานะ ก็คือทำร้ายน้องผม
ฝ่ายชายตามไปง้อขอคืนดีกับฝ่ายหญิงนะคะ หลังจากที่ทะเลาะกันเลิกรากันไปผู้หญิงหอบลูกหนีกลับไปอยู่บ้านกับครอบครัวเดิม ผู้ชายตามไปง้อขอคืนดีเรียกผู้หญิงออกจากบ้านไปคุย แต่จุดที่ไปคุยมันค่อนข้างเปลี่ยวมืดนะคะ แล้วก็มีป่าหญ้าขึ้นอยู่ริมทางสองข้างเลย จังหวะนั้นคุยกันไม่ลงตัวค่ะ มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันผู้ชายเอามีดปาดคอผู้หญิง และเอามีดเล่มเดียวกันปาดคอตัวเองตายตามเพื่อหนีความผิด แต่คนที่บ้านเรียกรถกู้ภัยให้เข้าไปช่วยเหลือได้ก่อน นี่เป็นภาพกล้องหน้ารถที่เห็นภาพนะคะ